สวัสดีครับพบกันเช่นเคยฮะวันนี้ก็วิเคราะห์ให้กับชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับ ก็ใครที่เกิดในช่วงของเดือนเมถุนก็คือมิถุนายนระหว่างนั้นนะครับหรือท่านรู้จักเวลาตกฟากลัคนาก็คือลัคนาราศีเมถุนนะฮะสามารถดูได้เช่นกันนะครับ มาดูในช่วงของเดือน กันยายนนะฮะในรูปทรงดาวเนี่ยในตำแหน่งนี้จะตรงกับวันที่หนึ่งกันยายนก่อนนะครับ แล้วก็มีดาวย้ายถึงสี่ดวงนะฮะเดี๋ยวจะมาพูดกันนะฮะ มาดูตำแหน่งกันก่อนนะฮะ เท่ากับว่าสัมพันธ์ที่ดีไหมนะครับช่วงนี้ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนที่อยู่หลักๆเลยนะครับที่อยู่นะฮะที่อยู่ ดาวพุธเนี่ยหมายถึงที่อยู่เลย แล้วก็ดาวพุธจะอยู่ในที่นี้นานมาก นะฮะนานนานมากๆนะครับแล้วก็เป็นดาวนะครับดาวประจำตัวด้วยของเมถุนนะฮะเรื่องเรื่องที่อยู่ล้วนๆเลย นะครับแล้วก็ที่อยู่ในที่นี้ ก็ไปทำมุมตีโกณกับ ดาวเสาร์นะฮะที่อยู่ มรณะอ่ะมรณะคืออะไรต่างแดนที่อยู่ ที่ต่างแดนที่อยู่อีกที่หนึ่งหรือที่อยู่ ที่จะเป็นเรื่องที่ดินนะฮะสัมพันธ์กับดาวราหูด้วยแล้วมีดาวศุกร์เห็นไหมฮะเข้ามานะครับสามตำแหน่งนี้นะครับก็มีความหมายแน่นอนล้วนๆกับเรื่องที่อยู่ที่ทาง อันนี้เห็นผลแน่ นั้นคำว่าที่อยู่ที่ทางก็ตีโจทย์ไว้ว่า หนึ่ง จะโยกย้ายที่อยู่สองจะซื้อขายที่ทาง นะครับเมถุนคนคู่ แล้วเกณฑ์อย่างนี้นะครับเพราะว่าโฟกัสในเรื่องของดาวพุธเนี่ยนะครับบางท่านนะฮะ มีเกณฑ์เรียกว่า บ้านช่องรถลาอย่างนี้เป็นต้นด้วยนะฮะ ปัจจัยนี้มีมากมากจริงๆเพราะว่าดาวพุธนะครับ อยู่ถึง ถึงสองเดือนเลยนะเกือบถึงสองเดือนหมายความว่ากันยายนนี้ใช่ไหมครับแล้วก็กว่าจะย้ายทีหนึ่งวันที่สามสิบตุลาคมเลยนะฮะนั้นใครจะทำเรื่องที่ทางที่อยู่ ติดต่อเจรจานะครับ ออกซื้อบ้านออกรถอะไรอยู่ช่วงระยะนี้หมดนะฮะ ช่วงนั้นเลยนะครับ มาดูดาวย้ายนะครับ เริ่มวันที่สามนะฮะดาวเกตย้ายมาเลยนะครับ ก็จะอยู่ในภพการเงินของตัวเช่าตาแน่นอนนะฮะ นั้น เมถุนนะฮะ ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยาใช่ไหม และดาวจันทร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินด้วย นะครับหนึ่ง สอง สาม เจอกับดาวเกตแน่นอนนะเจอกับดาวเกตแน่นอนเห็นไหม จะมีเรื่องเงินเงินเข้ามาแล้วก็ทำมุมกับภพมรณะแล้วสัมพันธ์ที่อยู่นี่ก็หมายความว่าบางท่านเจรจาซื้อขายตกลงที่ทางที่อยู่ ก็ย่อมที่จะให้ผลที่ดีนะฮะ ให้กับเมถุนคนคู่สัมพันธ์ที่ดีด้วยนะครับของใครหลายๆท่านนะครับผมตรงนี้ แล้วก็มาดูกันต่อนะฮะ ตามด้วยนะดาวเจ้าเรือนอังคารที่ย้ายวันที่หกนะครับ อังคารตอนแรกอยู่ตำแหน่งภพนะครับ พี่น้องนะสัมพันธ์นะฮะนี่ ก็มีเรื่องปัญหาบ้างนะครับนะฮะตอนด้านพี่น้องก็ได้สุดแล้วแต่หนึ่งตำแหน่งนี้ก่อนนะครับแล้วเข้าสู่ นี่ครับภพพันธุเลยเห็นไหมครับ ภพที่อยู่ของเราล้วนๆเหมือนกันนะฮะจะต้องไปดำเนินเรื่องอะไรสักอย่างนะครับ เรื่องที่ทางล้วนๆนะฮะอิทธิพลช่วงระยะนั้นนะครับผมก็เป็นความหมายที่ดีนะฮะ วันที่หกดาวอังคารย้ายประมาณตีหนึ่งขึ้นไปนะครับ หก เจ็ด แปดนะครับดาวศุกร์ย้ายดาวศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนเกษตรด้วยเช่นกันนะฮะ ดาวเจ้าเรือนเกษตรนะเช่นกันเลยสัมพันธ์สัมพันธ์ยังไงครับ ก็สัมพันธ์ในตำแหน่งตีโกณกับเรานะแล้วก็ไปตีโกณกับดาวราหูนะก็มีดาวพฤหัสที่อยู่กับเราด้วยนะครับช่วงนั้นนะ สำหรับใครหลายๆท่านนะฮะดาวศุกร์ที่สัมพันธ์มุมนี้เนี่ย พูดตามหมายถึงอะไรฮะ เริ่ม เกิดเกิดเกิดความรักนะสำหรับชาวราศีเมถุนเนี่ยบางท่านกำลังเริ่มคบหามีเกณฑ์คบหาความรัก อันนี้หนึ่งจุดหรือใครที่ คนรักที่อยู่ต่างแดนอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะก็จะมีเกณฑ์แบบเหมือนติดต่อเป็นห่วงเป็นใยหรือความรู้สึกอะไรอย่างนี้เข้ามาด้วยนะฮะ เพราะอิทธิพลดาวศุกร์ของเราสัมพันธ์ตรงนี้นะครับ เป็นดาวศุกร์เป็นดาวเจริญเกษตรด้วยอยู่ภพ ราศีสุดราศีตุลปัตตนิหุ้นส่วนคู่ครองเช่นกันนะฮะคือไม่ได้เสียอะไรสำหรับ ด้านความความรักนะฮะ ของดาวศุกร์นะครับ ก็กินเวลาอยู่ช่วงระยะนี้นะครับ แล้วก็ตำแหน่งที่ ไม่ปกติ มีทั้งหมดสามดวงดาวก็คือ ดาวพุธนะฮะที่มนอยู่หรือกินเวลาที่อยู่ตรงนี้ถึงสองเดือนที่ผมบอก ดาวพฤหัสที่พักถอยมาเรื่อยๆกับดาวเสาร์ที่ถอยมาเรื่อยๆนะครับ ถอยมาสองดวงนี้ก็ไปถึงต่างแดนใช่ไหมฮะต่างแดนใช่ไหมฮะ ต่างแดนต่างถิ่นนะสภาวะต่างถิ่นที่ไม่ไม่ไม่อะไรนะ ไม่สามารถเดินทางไปไหนได้นะฮะภพมรณะของดาวเสาร์นะครับ แล้วก็สัมพันธ์กับเรื่องที่อยู่นะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองเรื่องนะสองดาวพฤหัสที่เคยแบบว่า ด้านคู่ครองของเราอย่างนี้เป็นต้นนะสัมพันธ์เนี่ย ก็มีความสัมพันธ์ที่จะเกิดการ return หรือพูดคุยอะไรกัน หรือเป็นห่วงเป็นใยที่ผมบอกนะฮะก็จะมีความสภาวะที่ไม่คง ไม่ปกติหรือไม่ไม่แน่นอนนะพูดง่ายๆนะฮะบางที กับใครกับด้านความรักจากที่แบบว่าเอ๊ะ คบกันอยู่เอ๊ะไม่แน่ใจหรือกลับมาคบอะไรยังไงสรุปแล้วมีความไม่มั่นใจสำหรับ ด้านคู่ครองของเราอันนี้หนึ่งโจทย์นะฮะตรงนี้แต่ในเรื่องเนี่ยผมบอกไว้ก่อนว่า เมถุนโจทย์ใหญ่ๆเนี่ยนะครับก็คือ ที่อยู่บ้านช่องรถลาประเด็นนี้แล้วก็ที่ต่างถิ่นต่างแดนอย่างที่ผมบอกไปนะฮะ มาต่อนะฮะ ดาวอังคารย้ายไปแล้วตามด้วยดาว อาทิตย์ นะฮะ พี่น้องที่ทางที่อยู่ทั้งนั้นหมดเลยนะฮะสัมพันธ์หมดเลยนะฮะ ก็ต้องอาศัยในด้านการเจรจาติดต่อนะอันนี้แน่นอนนะยิ่งสัมพันธ์ยิ่งเกิดขึ้นนะครับนั้นก็สรุปง่ายๆนะครับในช่วงระยะนี้นะครับ ข้อดีนะซื้อขายที่ทางที่อยู่หรือจะมีเกณฑ์ บางท่านออก ออกรถออกลามีเกณฑ์ทำเรื่องซื้อบ้านอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยอย่างโจทย์สอง ด้านความรัก กำลังมีเกณฑ์คบหาอย่างนี้เป็นต้นเช่นกันนะครับสำหรับด้านความรักสองสองและความรักนะครับสามที่ทางต่างถิ่นต่างแดนแล้วก็รายได้เช่นกันนะครับผมบอกไว้ก่อนนะถือว่าเป็น ช่วงกันยายนค่อนข้างดีนะฮะไม่มีอะไรที่จะน่าวิตกนะครับผมตรงนี้อ่ะ ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับให้กับชาวราศีเมถุนคนคู่นะครับสำหรับใคร ที่กำลัง อยู่การดำเนินเรื่องซื้อขายที่ทางบ้านช่องรถลาอะไรอย่างนี้ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็จับเงินก้อนใหญ่ปังๆด้วยนะครับวันนี้ผมหมอณัฐก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ